กินกิมจิเลยไปซื้อพริกเกาหลีมาไว้ ทำกิมจิ อันนี้ ผักกาด ขาว เอามาแช่น้ำเกลือไว้แล้ว2 ชั่วโมง แล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด นี่อันนี้ มีแครอทมีหัวไชเท้ามีหอม อันนี้เครื่องมันก็จะมี ขิงกระเทียมหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีแอปเปิลหรือสาลี่ก็ได้ แป้งข้าวเหนียวกวน กวนเอาไว้ให้รอให้มันเย็น มาดูขั้นตอนการทำนะจ๊ะ เราหั่นแอปเปิล อันนี้ก็ใช้สักลูกหนึ่งก็พอมั้ง ปลา อันนี้ กระเทียม ขิงหอมใหญ่แอปเปิลเดี๋ยวเราเอาไปปั้นกัน ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาเนี่ย เสร็จแล้วก็มาเทใส่ในนี้ ได้แล้ว แล้วก็ใส่ผักลงไป กิมจิทำเองจ้า อยากกิน แม่กวาดใส่มาให้หน่อย อยากกินซื้อเขามันก็แพง ก็เลยทำกินเอง ฝีมือป้าปุ๋มจ้า แม่ลองชิมดิชิมได้นะเนี่ย ว่าเดี๋ยววางไว้พอป้ายใส่ผักกาดขาวเนี่ยแล้วก็วางไว้ข้างนอกแล้ว มันก็จะ ออกเปรี้ยวกิมจิมันจะออกเปรี้ยวใครไม่ชอบเปรี้ยวก็แช่ตู้เย็นได้ไหมใส่ตรงนี้ เคยเห็นคนเกาหลีเขาทำนี่ไหม คนเกาหลีเขาก็จะใส่อย่างเงี้ย เสร็จแล้ว แม่เคยเห็นในทีวีใช่ป่ะ
อืม อืม
ชี
มึงนี่ก็ทำเก่งๆเหมือนกันนะ
<laughs> ดู YouTube ว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายจะตายแม่ มีอะไรก็ไม่รู้ก็ YouTube เรียบร้อย YouTube เป็นครูที่ดีเลยแหละ แล้วก็ ปึ้ง แม่ปิด จ้ากิมจิ เดี๋ยวเราก็จะหมักไว้อย่างเงี้ยแหละ พรุ่งนี้หรือวันมะรืนก็ลองมากินกันว่ารสชาติจะโอเคไหม จะเก็บใส่กล่องนี้ดีกว่า